นักแสดงพร้อม แล้วเขาพูดอะไรต่ออีกนะ เออแต่สมมติ
พร้อมครับ
พร้อมครับ Speed to the action.
หุย หุย
โต๊ะ พร้อมแล้วเปลี่ยนชุดเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอกนะ
เฮ้ย พี่ พี่เหนือ เอาวะไอ้โต๊ะสู้
โต๊ะ ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอ่ะ
ฮะ
หรือว่า เราเข้าใจคำว่า ออกกำลังกายคนละแบบ
หุย หุย พี่เหนือ เข้าใจว่าอะไรเหรอครับ
ก็ของพี่อ่ะ ต้องเท่านี้
โห พี่เหนือ
โต๊ะ โต๊ะ
โอ้กลับมาไวมาก
ปล่อยมา โต๊ะ
ครับพี่เหนือ
เป็นอะไรเนี่ย โต๊ะอยากเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
โต๊ะเป็นนางเอกครับ หุย
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นพระเอกให้เองเนาะ เอา
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับ